ผมขอเริ่มกันที่ความฝันของแต่ละคนเลยกันแล้วกัน ผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนก็ต้องมีความฝันว่าอยากได้อะไรต้องการอะไรใช่ไหมครับ อาจจะเป็นบ้านเดี่ยวสักหลัง รถยนต์สักคัน อาจจะไม่ต้องแพงหรือเลิศหรูมากมาย แต่จุดนี้วันนี้เพื่อนๆเข้ามาในระบบอบรมตรงนี้แล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้อะไรกลับไปบ้างครับ ขอให้เพื่อนๆนำแบบฟอร์มที่ผมให้ดาวน์โหลดไว้ออกมาเลยครับ แบบฟอร์มที่ประกอบกับการเรียนรู้ในวันที่1อะครับ ที่เป็นหัวข้อว่า first step success พร้อมทั้งดินสอและปากกาด้วยนะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณจะได้พัฒนาตัวคุณเองในเวลานี้ด้วยกัน เห็นไหมครับ ความฝันจะเป็นจริงได้อย่างไร ถ้าแม้แต่ตัวคุณเองไม่กล้าฝัน เรามาดูกันที่ข้อแรกครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถเป็นได้ในสิ่งที่อยากจะเป็น มีได้ในสิ่งที่อยากจะมี ได้อะไรในสิ่งที่อยากจะได้ เพื่อนๆอยากจะได้อะไร อยากจะเป็นอะไร หรืออยากจะมีอะไร ขอให้เพื่อนๆกรอกลงในแบบฟอร์มนั้นเลยครับ ลองนึกดู อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ อาจจะเป็นบ้าน เป็นรถ หรือการใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่ต้องเข้างาน 7 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น เบื่อการเดินทาง เบื่อรถติด อยากทำงานจากที่ไหนก็ได้ ให้มันมีรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงเรื่อยๆ อยากหยุดงานและยังคงมีรายได้ไปตลอดชีวิต หลายๆ อย่างคือความฝันของหลายๆ คน ผมอยากให้เพื่อนๆลองถามใจตนเองดูครับว่า ถ้าคุณมีได้โดยที่คุณไม่มีข้อแม้อะไรมาขวางเลยแม้แต่นิดเดียว อยากจะได้อะไร อยากจะมีอะไร ลองเขียนไปดูครับ แล้วก็ขอให้ประเมินดูคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง อย่างเช่น รายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องทำงาน เป็นเท่าไหร่ อาจจะเป็น 40,000 หรือ 50,000 บาทต่อเดือน ก็ให้กำหนดไว้ด้วยนะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเขียนกันเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับตัวผมเอง ผมตีราคาความฝันของผมเอาไว้ที่บ้านเดี่ยว 5 ล้าน รถยนต์สัก 3 ล้านละกันนะครับ แล้วก็อื่นๆสัก 2 ล้าน รวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 10 ล้าน แต่ผมจะบอกว่า 10 ล้าน ไม่ใช่หมายความว่าเวลานี้ผมต้องได้ 10 ล้าน ณ วันนี้ เวลานี้ไม่ใช่ มูลค่า 10 ล้าน นี่คือมูลค่าตลอดชีวิตของคุณ คือมูลค่าตลอดชีวิตที่ผมควรจะได้รับ หมายความว่าไงครับ เพื่อนๆที่มีบุตรหลานแล้วก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรหลานมันค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมครับ หลายๆคนก็บอกผมว่าเงินสำรอง 2 ล้านอาจจะไม่พอด้วยซ้ำใช่ไหมครับ โดยเฉพาะบางคนอยากจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศเนี่ยปีละล้านก็ยังไม่พอเลยถูกไหมฮะ แต่ผมก็ลองคิดเป็นค่าเฉลี่ยคร่าวๆดูนะครับ ผมตีราคาความฝันของผมออกมาแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ ความฝันของเพื่อนๆคืออะไร ขอให้ตีราคากำกับออกมาด้วยนะครับ เพราะเป้าหมายที่ดีต้องมีการวัดค่าได้ ถูกไหมครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าอยากได้รายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่เพื่อนๆไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ ได้มาเดือนละบาทพอใจไหม ไม่ใช่นะครับ ต้องให้กำหนดชัดเจนว่าเดือนละ 40,000 50,000 หรือเดือนละแสนกำหนดไปเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้ ขอให้กำหนดด้วยตัวของคุณเอง ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความเป็นไปได้แล้วกันครับ ถ้าเรามีเงินเดือนเดือนละ 20,000 บาท เอาแบบไม่กินไม่ใช้เลยนะครับ 1 ปีเนี่ยก็จะมี 240,000 10 ปีเนี่ยก็จะมี 2,400,000 40 ปีถึงจะมี 9,600,000 ใกล้เคียงกับความฝันผมแล้วใช่ไหมครับ มันก็ดูน่าจะเป็นไปได้นี่นา เก็บเงิน 40 ปี ได้บ้านได้รถถูกไหมครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าคุณเริ่มงานตอนอายุเท่าไหร่ 20 กว่าๆไม่ใช่หรือ นั่นหมายความว่า 60 นู่นแหละครับ ถึงจะมีบ้านมีรถอย่างที่ฝันเอาไว้ นี่แหละครับถึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหลายๆคนในปัจจุบันถึงได้เป็นหนี้เป็นสินกัน เพราะเขาอยากได้ความฝันของเขา เขาเลยจำเป็นต้องมีการไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อที่จะเข้าถึงความฝันของเขา อย่างที่ผมบอกครับ มันก็ดูน่าจะเป็นไปได้นี่นา ทีนี้เรามาดูความจริงกัน คนทั่วไปเริ่มต้นทำงานที่ 22-23 ปี เรียนจบปริญญาตรี ปวช ปวส ก็เริ่มทำงานกันแล้ว ถูกไหมครับ บางคนถ้าเป็นปริญญาโทปริญญาเอกก็คงมากกว่านี้ไปอีก หลังจากนั้นทำงานไปเรื่อยๆ จนอายุ 55-60 ปีก็เกษียณ หมายความว่าคนเราเนี่ยจะมี work time 32-37 ปี เอาตัวเลขมาลบกันดูครับ แต่ผมขอเอาค่าเฉลี่ยที่ 35 ปีก็แล้วกัน ไม่มีใครที่จะมี work time เกิน 35 ปีได้ เพราะอายุ 60 ปีเขาก็เลิกจ้างแล้ว ใช่ไหมครับ อ้าว และความฝันล่ะ ที่จะเก็บเงินจนครบ 40 ปีเพื่อให้ได้ตามความฝัน แต่ว่าเรามี work time เพียงแค่ 35 ปีเท่านั้นเอง น้อยกว่าอย่างฉิวเฉียดเลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะไปชิดเป้าหมาย ต้องเก็บเงินเดือนละ 20,000 บาท ทุกคนก็น่าจะทำได้นี่นา แต่ทำไมล่ะ เราลองมาดูความเป็นจริงกันดีกว่าครับ ผมจะยกตัวอย่างคนที่มีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ ในแต่ละเดือนทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะอดข้าวอดน้ำ ผมขอประเมินราคายกตัวอย่างคร่าวๆมาดังนี้นะครับ ค่าอาหาร เอาแบบว่ากินข้าวอย่างเดียวไม่กินอย่างอื่นเลยนะครับ มื้อละ 30 บาท 1 วันประมาณ 100 บาท 1 เดือนก็ประมาณ 3,000 บาท ถูกไหมครับ ค่ารถเอาแบบว่าโคตรประหยัดกันเลยครับ เดินได้เป็นเดินกระเดินทีเดียวเชียว วันละ 20 บาท 1 เดือนก็ 600 บาท มันจะมีใครใช้แค่นี้หรือเปล่าครับเนี่ย ค่าเครื่องใช้ส่วนตัว 800 บาท สำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าอาจจะมีส่วนนี้เยอะกว่าที่ผมประมาณเอาไว้ เพราะผมนับรวมหมดนะครับ ทั้งโฟมล้างหน้า เครื่องสำอาง เสื้อผ้าต่างๆ บางคนโฟมล้างหน้าอย่างเดียวก็ล่อไปเกิน 800 แล้วถูกไหมครับ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก่อนที่เพื่อนๆจะได้บ้านในฝัน เพื่อนๆก็อาจจะต้องเช่าบ้านอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ รวมๆกัน ผมคิดแค่ 5,000 บาทก็แล้วกันครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด 9,400 บาท จะมีเงินเหลือ 11,600 บาท ทีนี้เรามาดูกันครับ เงิน 11,600 บาท 1 ปีจะมีค่า 130,000 บาท 10 ปีจะมีค่า 1,300,000 บาท ถ้าจะบรรลุฝันเอา 10 ล้านต้องใช้เวลา 80 ปี โอ้โห หงำกันพอดี มันจะเป็นไปได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อเรามี work time แค่ 35 ปี ไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำ นี่ถึงเป็นสาเหตุหลักที่ว่าทำไมเราถึงไปไม่ถึงฝัน แล้วทำไมเราไม่ลองดูคนที่เขาประสบความสำเร็จกันล่ะครับ คนที่เขามีทุกสิ่งที่เราต้องการ คนเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วคือนักธุรกิจทั้งสิ้น ดูอย่างคุณบิลเกตครับ เพื่อนๆคงจะรู้จัก Microsoft ถูกไหมครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เห็นไหมครับ และนี่ก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยเป็นหนี้ถึง 9,000 ล้านเหรียญ 9,000 ล้านเหรียญนะครับ โอ้โห ลองคิดดูถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะทำยังไง แต่ในวันที่ตึก Empire State จะถูกยึดเนี่ย คุณโดนัลด์ทรัมป์เดินลงมาจากตึกแล้วก็มาเจอขอทานคนหนึ่งกำลังนั่งขอทานอยู่ เท่านั้นแหละครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับร้องไห้ แล้วก็คิดในใจว่าทำไมอ่ะ เราเป็นผู้บริหาร เราเรียนมาสูง เราทำงานนะ ไม่ใช่ไม่ทำงาน แต่ทำไมคนนี้รวยกว่าเราถึง 9,000 ล้าน ถูกแล้วครับ ขอทานรวยกว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ 9,000 ล้านแน่นอน เพราะขอทานไม่มีหนี้ถูกไหมครับ แต่คุณโดนัลด์ทรัมป์เป็นหนี้ ถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะยอมแพ้ขอทานอย่างนั้นหรือ คุณโดนัลด์ทรัมป์เลยเอาจุดนี้เป็นจุดพลิกผันชีวิตตัวเองกลับขึ้นมาร่ำรวยได้เป็นหมื่นหมื่นล้าน นี่แหละครับ เป็นจุดที่ผมใช้ในการผลักดันตัวเองมาตลอดเวลา และหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ ไม่ใช่ผมแน่นอน แต่ผมจะบอกนะครับว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านไปแล้วนะครับ เพราะเขาเป็นเจ้าของเว็บไซต์ Facebook ซึ่งมีสมาชิกกว่า 70 ล้านคน ที่ผมยกตัวอย่างหนุ่มน้อยคนนี้ เพราะผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่า อายุไม่ใช่ปัจจัยในการร่ำรวย อายุน้อย หรืออายุเยอะอย่างคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์คุณก็สามารถทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นปัจจัยหลักอยู่ที่ใจคุณครับ อยู่ที่ความมุ่งมั่นและความสม่ำเสมอของคุณ แถมให้อีกนิดนึงนะครับ คุ้นไหมครับ ชายสองคนนี้ งั้นผมเฉลยแล้วกันนะครับ เขาคือเซอร์เจนบรินกับแลร์รี่เพจเจ้าของเว็บไซต์ Google เห็นเสื้อเขาไหมครับ ถัดมานะครับ คุณเจอรี่หยาง แต่เผอิญผมไม่มีรูปของคุณเดวิดฟิโล หรือว่าผู้ที่ร่วมกันก่อตั้งเว็บไซต์ yahoo.com และสุดท้ายครับ หนุ่มคนนี้ คนเดียวกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ หนุ่มคนนี้คือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก จุดจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ลองมองดูดีๆนะครับ คุณจะเห็นว่า generation เนี้ย ยุคนี้มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ในยุคที่คุณบิลเกต คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ คุณโดนัลด์ทรัมป์ทำเงินกันเนี่ย เขาทำเงินกันในรูปแบบบริษัทใหญ่ๆ ถูกไหมครับ แต่พอมาถึงยุคของเนี่ยครับ แลร์รี่เพจกับคู่หูเขา แล้วก็ยุคคุณเจอรี่หยาง แล้วก็ยุคของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ทุกคนเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นในการสร้างบริษัทนะฮะ ลองมองดูดีๆครับ เขาร่ำรวยจากธุรกิจประเภทไหน อินเทอร์เน็ตไม่ใช่หรือ และวันนี้มันเป็นธุรกิจหลักที่ตอนนี้ 21millionaire.com ทุ่มเทสร้างอยู่ วันนี้กระแสโลกในการทำธุรกิจได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ธุรกิจทางอินเทอร์เน็ตเป็นธุรกิจที่มีผลประกอบการมากที่สุดในโลก รายได้วิ่งเป็นวินาทีไม่สามารถประเมินค่าได้ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ นอกเรื่องไปซะนานเลยนะครับ ถ้างั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ผมขอประกาศเลยนะครับว่าในที่นี้ใครที่ไม่ต้องการพัฒนาตนเองไปสู่สิ่งที่เขียนเอาไว้ สิ่งที่ฝันเอาไว้ ให้ปิดเว็บนี้ทันทีเลยครับ ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ปิดได้เลย เราไม่โกรธกัน สำหรับคนที่ต้องการจะก้าวข้ามสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน กรุณาฟังสิ่งเหล่านี้ให้ดีนะครับ ใคร